31 มกราคมนี้เงินเข้าสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ เป็นการปรับเงินช่วยเหลือเริ่มต้นในเดือนมกราคมนี้นะคะ กลุ่มไหนได้รับเงินกันบ้างดูคลิปนี้ค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมกัน ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในวันที่ 31 มกราคมนี้ค่ะ ทุกคนเกดมาแจ้งข่าวดีเลยนะคะ หลังจากที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่ามีการปรับเงินช่วยเหลืออันนี้ปรับจริงได้รับจริง ซึ่งมีผลในเดือนมกราคมนี้ค่ะ แบ่งเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 33 นะคะ ข้อมูลนี้ยืนยันชัดเจนเลยนะคะ จาก Facebook Fanpage สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ ได้โพสต์ไว้เมื่อ 3 วันที่ผ่านมาเป็นการตอกย้ำความชัดเจนให้ทุกคนได้ทราบนะคะ บอกไว้ว่าผู้ประกันตนมีเฮเลยค่ะ ประกันสังคมเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 1,000 บาทให้แล้วนะคะ เริ่มรับสิทธิ์ได้แล้วในเดือนมกราคมนี้ ปรับให้อัตโนมัติเลยค่ะ โดยเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะคะ ได้เปิดเผยไว้ว่านับเป็นข่าวดีสำหรับต้นปี 2568 นี้นะคะ เป็นข่าวดีของผู้ประกันตนทุกครอบครัวเลยกฎกระทรวงประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะ เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรจากเดิม 800 บาท เป็น 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2568 เป็นต้นไปค่ะ เพื่อให้ผู้ประกันตนได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรในอัตราที่สูงขึ้นนะคะ เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรของผู้ประกันตนและภาคแรงงาน ให้สามารถเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดไปจนถึงอายุ 6 ปีเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นกำลังสำคัญที่จะร่วมกันในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะคะ โดยผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 มีบุตรอายุตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึง 6 ขวบนะคะ จะมีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ แล้วก็ใช้สิทธิ์ได้ คราวละไม่เกิน 3 คนเรียกได้ว่าบ้านไหนนะคะ มีลูกอายุไล่เลี่ยกันนะคะ ใช้สิทธิ์ 3 คนเนี่ยรับเลย 3,000 บาทต่อเดือนนะคะ ทั้งนี้เนี่ยผู้ประกันตนจะต้องนำส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือน ภายในระยะเวลา 36 เดือน ก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทน และต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่รวมบุตรบุญธรรมหรือบุตรซึ่งยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่นแล้วนะคะ ทั้งนี้ถ้าผู้ประกันตนท่านไหนนะคะ มีลูกแต่ยังไม่เคยที่จะยื่นคำขอกรณีสงเคราะห์บุตรเลยนะ ลูกตอนนี้อายุยังไม่ถึง 6 ปีเนี่ยสามารถขอรับประโยชน์ทดแทนผ่านระบบ e-self service คือทำในมือถือได้เลย หรือทำในโน้ตบุ๊กทำในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกก็ไปที่สำนักงานประกันสังคมในเขตพื้นที่ได้เลยนะคะ ทุกคนประกันสังคมเนี่ยก็จะจ่ายเงินทุกเดือนผ่านบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ได้ทุกธนาคารเนาะถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยใช้สิทธิ์ตรงนี้ มีลูกอยู่เพิ่งจะรู้นะคะ ว่าเรามีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้เนี่ยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1506 นะคะ หรือไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมได้เลยเนี่ยหลาย ๆ ท่านเนี่ยไม่ถนัดในเรื่องของออนไลน์นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานประกันสังคมเลยนะคะ เรื่องนี้เรื่องจริงนะ บางบ้านมีลูก 3 คนเลยนะคะ อายุไล่เลี่ยกันรับไปเลย 3,000 บาทค่ะ เริ่ม 31 มกราคมนี้แล้วนะคะ ใครเป็นผู้ประกันตนบ้างมาตราไหน อยากทราบสิทธิประโยชน์อะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ ให้เกดมาเล่ามาแชร์มาบอกต่อให้นะคะ ก็คอมเมนต์กันไว้ได้สำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ มาอัปเดตข่าวดีแล้วก็แจ้งเตือนให้แล้ว เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ